รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
เราก็เชิญพี่เพียวได้ไม่ใช่เหรอว่าเรามีชื่อพี่เพียวอยู่พี่เพียวไม่เข้าเกมอ่ะมามาพี่เปิดเรียกห้องใช่ไหมเปิดละหกสามสี่สี่ศูนย์หกเก้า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 ก็ไม่เห็นมีชื่อพี่เพียวนะฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
สวัสดีสวัสดีครับอ่าผมมาจากฮีโร่บายครับผม
ใช่ครับ พี่เพียว
yes
ตกใจหมดเลยฮีโร่บายอะไรอยากรู้จังพี่เพียวเอาหัวน้ำแข็งมาจากไหนอะพี่
รอรอแป๊บนึงเช็คเพลงก่อน เอ้า
พี่เพียว
นี่ยัง
พี่เอาไอ้นั่นมาจากไหนหัวน้ำแข็งอะ
เฮ้ยไม่ใช่ผมเฮ้ยไม่ใช่พี่ของพี่พี่ได้เลย
เออเอานึกว่าพี่จบเลย โอ้อยาก
ดูไงเบอร์สี่เปล่า
เออน่าจะเบอร์สี่นะพี่
อืม
เอฟ เอฟ นี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
Free Fire เอ็กเอ็กก็ Free Fire ใครเจอปืนดีๆบอกผมด้วยนะเด้อที่สาม
พี่เอาบาซูก้าไหมครับ
อะไรนะพี่อะไรนะ
อะไรครับ
เอาเอาเอาบาซูก้าไหม
ผมเอาครับผมเอา
อ่ะบาซูก้าเดี๋ยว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 ในแรงมีด้วยเหรอบาซูก้า
มีพี่มีไอ้ปืนยิงไอ้ปืนทำลายรถไง
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่รู้อ่ะคือพี่ก็ไม่เห็นนะ
แต่ผมเคยเห็นยิงใส่ตัวเองเลือดลดไปร้อยหนึ่งอะ ลดไปครึ่งหนึ่งอะ
อืม โควิดเยอะ
ไม่ได้เรียนแล้วดีใจใช่ไหม มีปืนกระบอกเดียวก็สามารถได้ที่หนึ่งได้
อืมโอ้เก่งมาก
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
แปลงได้ X เอ่อเอ่อ เอฟ วี ดี อ่ะ
เฮ้ยพี่มีตัวมีตัว
ไอ้ยมีต้น
เฮ้ยพี่ระวังเดี๋ยวผมเข้าให้เดี๋ยว
เอาตาล่าเราไปเลยเปิดเลยหัวแตก
โอ้
วะไหว
ผมโดนแย่งตาล่าครับพี่แย่งผม
ตัวอีกมีตัวอีก
มีอีกมีอีกหนึ่งตี้มีอีกหนึ่งตี้
สองสามตัว
เข้าบ้านก่อนละกันเดี๋ยวตาย แวบ
จะตาย
มาทุกคนออกผมก็จะออกไม่ใช่ผมเลยก่อน
เฮ้ยเลยโอ้ไม่ตายโอ้โอ้ต่อหน้าต่อตาเลยโอ้พระเจ้า
แปง
แทบตายไม่ตาย
ว่า
แปงซีซั่นหน้าเล่นกับพี่เปล่าเดี๋ยวพี่เปิดเปิดพี่ว่าเอาคนดูไปเล่นซีซั่นหน้าเล่นกับพี่เปล่า
ฮะ ได้พี่
พี่ว่าไม่มีตี้เล่นไง
ไปดิ
พี่ก็เลยเอาไปเล่น
ไปดิ หาตี้เล่นด้วยพอดี
อืม
เย
เล่นเล่นด้วยใช่ไหม
้ ทีมเราไม่รอดใช่ไหม เกมแปดฟักยู เดี๋ยวเราวิ่งเลาะๆขอบวงลงไปดีกว่า ทำไมตอนนี้คนลดน้อยจัง
เออมันน่าจะ
ตามเมื่อกี้พี่เห็นป่ะตอนที่ผมเล่นอ่ะแบบคนมันฆ่ากันรัวๆผมไม่ค่อยชอบเปิดคนนะครับอยากเกิดก็เปิดมา
อืม
วิ่งข้างนอกก็ไม่ยิงเอา สามสาม
มี ไอ้ฝั่งนู้นมีเศษ
แต่ฝั่งเรา
นั่นน่ะมีตัวน่ะ
เปิดเลย ขอขอขอพี่ขอ
เอ้าใครลาดโอ้โห
<laughs>
อะไรเนี่ย
ไม่มีตัวอยู่นะไอ้เบอร์หนึ่งเปิดอ่ะ
ใช่อยู่ข้างล่าง แล้วผมดูหลังให้
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
บนป้อมปะ
มันวิ่งมา เนี่ยตรงเขตวิ่ง
บนป้อมบนป้อมบนป้อม
ผมป้อม
เขตวิ่ง
บนป้อมไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวเอาระเบิดขึ้นไปเช็คให้ไอ้โจ้เอาระเบิดไป
ไว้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 
ไหนว่าไหน
ไปดูก่อนไปดูไปดูเฮ้ยมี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  มีพี่มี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 พี่ระวังระวัง
เดี๋ยวเข้า มาแตก
โอ้ผมขอได้ปะอันนี้ผมยังไม่ได้คิวเลยเห็นใจผมเถอะพี่มายามก
ไว้
เอาตาย
เฮ้ยขอ
ตอนนี้นี่เฮ้ยไอเค
เล่นเลยเล่นเลยพี่เล่นพีเก้าสิบล่างสอง
ของผมอยากใช่อยากให้ skin ปืนเข้ามาอยากให้มันบวกลันหาเอ้ย ขอหน่อยพี่พี่เอาผมขอได้ปะ อยู่ไหนอยู่ตรงไหน
มีตัว อยู่
เจ็บเจ็บบนนั้นเจ็บพี่บนนั้นเจ็บ มัน
ตัวอะไรมันก็
มันมันมีส่วนมันมีส่วนที่จะโดนเลโซนทับตายโดนเลโซนทับตายนี่ฮาเลยนะ ผมยิง เอ เค โดนไปร้อยกว่าพี่
ไอ้ใครมีกระสุนอ่ะพี่ขอกระสุนได้ไหมเนี่ย
สองตัว โอ้ยเกือบตาย เอ ดับเบิลยู ผมโดนหลายทางเลยพี่เดี๋ยวผมเอาหลังเดี๋ยวผมเอาหลัง
ตรงไหน
หลังเจ็บพี่หลังเจ็บ
ปันไปพี่เอามาให้ไอ้พี่ปันดิแปง
แปนพี่ผมชื่อเจแปน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย เรียกผิดคนอ่ะ
พี่เพียวเร็วๆเดี๋ยวตายแล้วพี่เอายาปะ
เออ
นี่พี่ข้างหลังพี่
เอาข้างหลัง
เนาะเนาะ
ตรงกลางบาเรีย
อะไรวะ
อุ้ยพี่ผมโดน
โอ้ไอ้วอลหมดเลย
อุ้ยอุ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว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 
แป้งแป้งแป้ง
หลังไอวอดาวหลังไอวอดาว เจ็บเจ็บโอ้
แป้งแป้งพี่ก่อนพี่ก่อน ขโมยขโมยขโมยมาแล้วแป้ง สวย
อ่าโรงพยาบาลเจ็บโรงพยาบาลเอาขึ้นไปทำไม
เล่นในโรงพยาบาล
ไปเข้าโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
วิ่งเลยวิ่งเลยเบอร์หนึ่งเอ้ยพี่วิ่งเลยพี่
วิ่งวิ่งวิ่งลงล่างเลย
เดี๋ยวเราไปดักมันในขอบวงพี่เราไปดักมันขอบวงเลย
โอเคโอเคโอเค
เอาวงไม่ได้
เอาไง ไม่มีตี้เหรอ
ใช่พี่มันมาหนึ่งตัวบนโรงพยาบาลหนึ่ง ดักดักขอบวงได้ดักเลยขอบวงดักได้ดักเลยพี่
ไม่ชุบไม่ได้วะ น่าน่าเอ้ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยก่อนเอาเนี่ย
เอามีตัว
เอาเอาข้างหน้าให้ได้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวผมดูหลังให้
สามตัวสามตัว
กี่ตัววะ
สามฟางสามระวังหลังว่ะพี่ว่าเข้าวงได้ไหมเนี่ย
เนี่ยตรงตรง
เข้าวงได้เข้าเลย
ลง น่าเห็นไหมเห็นไหม
ผมเห็นแล้วอุ้ยอุ้ย มันจะเอาให้ได้เลยอุ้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 ย
มีสอง
วิ่งสี่คูณร้อยเลยจังหวะเนี้ย เอออุ้ยพี่เรายึดวงไว้ได้เรายึดวงไว้ได้เลย บ้าน L บ้าน L อุ้ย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 พี่ผมโดนผมโดนเกือบตาย
โอ้ไม่น็อก
ตาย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 
สวยสวยสวย
สวยสวยสวยเอ้ย ขอยาหน่อย
ผมมีผมมี
มาช่วยหน่อยมาช่วย
ผมมีผมมีสามกล่องอุ้ย
หน่อยโรงพยาบาลมีตัว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมไม่มียา มาลงล่างมาลงล่างแล้ว
นี่พี่ตรงนี้พี่มาเก็บพี่ตรงนี้
โอ้โหตั้งไอวอล
โอ้พี่โทษ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ไปชุบไม่ได้วะ
โอ้โห โอ้โหไอตัวนี้เจ็บระวังนะ เอาตายเอานอกวงไหม
แตกแตก เฮ้ยใจเย็นนะโหล
ดาวหนึ่ง
พี่ยา สามเลยสามเลย มีตัวมีตัว
หมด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 
สวย ตั้ง
มีมี
เศษเศษเศษหนึ่งใช่เฮ้ยเศษหนึ่งเศษหนึ่งเศษหนึ่ง
เดี๋ยวละ อุ้ยอุ้ยหลังหลังหลัง
มีเหลือสองตัวแต่ว่ามันเศษหนึ่ง
คือมันคนละตี้กันใช่ปะ
โคโรตี้ใช่โคโรตี้ แป้งแป้งระวังนะ
แตกแตก
เดียวเดียว
เจ็บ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  เฮ้ยมันพันยา อุ้ย
โอ้
สวย
ไหน
สามเมื่อกี้กันจริงๆชนะได้ที่หนึ่ง
สุดยอดสุดยอด
โอ้เหมือนกันห้าเก้า